Headshot.
งงงงกูเห็นได้ไงงงงง งงงงงงตุนดูดหัว มีร้องอ่ะช็อตเนี้ย
Let's move out.
เออโอ้โหพี่อ่ะ
อุ้ยอะไรอะสนโอ้สไนอะไรอะสไนอยู่ห้องไม้ล่าสุดทางขึ้นห้องไม้
Fire in the hole!
ตายแล้วสไนตาย กลางสองตัวนะแล้ว
Double kill. Bomb has been planted. Headshot.
งงงงกูเห็นได้ไงงงงง งงงงงงตุนดูดหัว มีร้องอ่ะช็อตเนี้ย
All right, let's move out.
<laughs> กูก็งง <laughs> ยิงเองงงเองเลย
โอ้ ไอ้เหี้ย reflex แม่งไม่ใช่ reflex ดิอะไรวะ
ช็อตตุนดูดน่าเกลียดได้ปะ
เหี้ยแม่งแบบ timing แม่งแบบดีจัดเลยอะไอ้เหี้ยนะ
Bomb has been planted.
วาง A วาง A วาง A
หัวหมุนน่ะ
ไม่ ไปเล่น A ดีกว่า
All right, let's move out.
ไปเล่น B ดีกว่า
เล่นบีเหมือนเดิม
ไปที่เดิมดีกว่า
เล่น L L สู้ไม่ได้ L L มันเยอะ
เล่นช้าแล้ว
ไปเก็บได้ปะ
อู้กลางเต็มเลยเหี้ยหน้าเอเต็มเลย
ขึ้นไม้ตัวหนึ่งวางไปนั่นเลยไปวางมือเลยสวยสวยสวยขึ้นวางมือเลย
ตาย วางมือ วาง
ไปไปโยนเลือดให้ที่วางเนี่ยไปไป
ไม่มีผมไม่โดนผมไม่ตายผมไม่โดนอะไรทั้งนั้น
Headshot. Bomb has been planted.
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอ้ยหน้ากะ L มี โคตรดังเสียงวิ่งโคตรดัง
<laughs>
Red team.